Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะเป็น vlog ไปเรียนหนึ่งวันที่มออุบลนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงเป็นวันที่ยาวนานมากนะคะ เพราะว่าปางเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ไว้เจอกันที่คณะเราค่ะ ถึงคณะแล้วนะคะทุกคน กับบรรยากาศตอนเช้า ที่จอดรถคือว่างมากนะคะ ยังไม่มีใครมา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ว่างหมดเลย ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ ตอนเช้าๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าสายๆหน่อยรถก็จะเยอะเนาะ วันนี้นะคะเรียนที่ตึก แอล เอ นะคะ ก็จะเป็นตึกฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู สำหรับวิชาแรกนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สอนโดยอาจารย์ต่างชาตินะคะ
Okay, I think I heard the word queuing. Mm, queuing, okay.
Long time to get in. But then we're going to stay the whole night.
Ah, I think I heard the word whole night. Ah. Don't worry, we're going to listen again, huh? All right.
Until six a m when they serve breakfast.
Craig.
Craig.
So hi everyone, welcome to today's audio blog. Well, today is the fourth day of my wedding. Everyone's going to be back here again in a few hours.
ไปทำอะไรนะบัตรนักศึกษาใช้อะไรบ้างนะ
ใช้บัตร เปิดเปิดบัญชีของ เอส ซี บี ยัง
ยัง
เอ่อใช้บัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเอ่อลงทะเบียนชื่อเรา
อ่า
แค่นี้
แค่นี้ใช่ไหม
อืม
แสดงว่าต้องเปิดบัญชีด้วยใช่ไหม
เปิดใช่ เขาก็จะเปิดมาให้มัน
เออ
Okay, speak louder. Ready? One, two, three, go.
Where are you going on Sunday?
I'm going to Central.
Who are you going with?
I'm going with my friend.
Wow, what are you going to wear?
I'm going to wear my favorite dress with my old shoes.
Wow, Yeah. แล้ววันนี้เสร็จแล้ว Okay? I'll see you guys on Wednesday. Next Wednesday, Tokyo. Tokyo, right? All right, I'll see you guys on Wednesday. Take care. Have a nice day. I'll see you guys around. Bye bye, guys. Bye bye.
Bye bye.
Oh, but be quiet when you go out, okay? Some are going, going.
Yes.
Okay, bye bye, guys. Bye bye.
Bye bye.
I'll see you on Wednesday.
Thank you, teacher.
While I was, I was, uh, I was doing my homework. Okay? I was watching a movie while I was eating popcorn. Okay? Was, was. Okay. Now continue now.
Thank you, teacher.
ตอนนี้นะคะเราก็เรียนกันเสร็จแล้ว
เย้ป่าฉันได้
I want to go sleeping with my room.
มาสาร เลยมาไอจ้า อันนี้เราเรียนอะไร
การจัดการความขัดแย้ง
ใช่เหรอ
เราเรียนศิลปศาสตร์เอกกฎหมาย
วันนี้นะคะเรามาเรียน เอ้ย ตอนนี้เรามาเรียนการจัดการความขัดแย้งจ้า
ประมาณศิลปศาสตร์เอกนิติ
เคยดูไหมสุสานหิ่งห้อย เคยดูยัง ยังใช่ไหม ภัยของสงครามผลกระทบของสงคราม ที่มันเกิดขึ้นสงครามที่ญี่ปุ่นนะคะ สงครามโลกที่ที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ทุกคนเนาะเวลาที่เราพูดถึงความรุนแรง ไม่ว่าจะเวทีสาธารณะไม่ว่าห้องเรียนเขาก็มักจะหยิบยกเรื่องของสุสานหิ่งห้อยเนี่ยมาให้มาให้คนที่เข้าเรียนเรื่องเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงได้เรียนรู้เนาะทีนี้ดูอย่างเดียวไม่สนุกดราม่าจบแล้วดราม่ากว่าเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นอาจารย์จะให้พวกเราอะสรุปการเรียนรู้ สรุปการเรียนรู้จากหนังเรื่องนี้ค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรามาเรียนคาบภาษาไทยนะคะ แต่ว่ารออาจารย์มาสอน แล้วก็คาบนี้เราไม่สามารถถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่อาจารย์สอนได้นะคะ เราก็จะไม่ถ่าย เจอกันท้ายคาบค่ะทุกคน ตอนนี้เราเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจอดรถไว้ที่คณะ แล้วก็เดินไปเรียนตึกห้า เรียนรวมห้า ก็เดินกลับมาที่คณะนะคะ แต่ว่าไกลอยู่ ทำไมเราจอดทิ้งไว้วะเราทำไมเราไม่เอารถไปด้วย งงอยู่เหมือนกัน ฉันว่า ฉันว่าฝนตกชัวร์แน่นอน ขนาดนี้ บรรยากาศแบบครึ้ม คิดว่าตกอะ สำหรับ vlog นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ vlog หน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย